คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมไปนั่งฟังเพื่อนมันเถียงกันเรื่อง Anime:พากย์ไทยกับซับไทยเฮ้ยอันไหนมันดีกว่ากันวะมันก็เลยทำให้ผมมีไอเดียขึ้นมาเราน่าจะทำพากย์ไทย vs ซับไทยแต่ผมขออย่าดราม่ากันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลคนเราเนี่ยมันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วพากย์ไทยกับซับไทยเนี่ยมันก็มีข้อดีและข้อเสียเหมือนกับสิ่งของที่เราใช้ทุกชนิดต่างก็มีข้อดีและข้อเสียมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับอันนี้เป็นความเห็นของผมนะส่วนตัวนะผมขอไปฝั่งพากย์ไทยก่อนนะข้อดีของมันเลยเนี่ยมันเป็นภาษาบ้านเราเราฟังออกแน่นอนโดยที่ต่อให้ไม่ใช้ตาเราดูหน้าจอก็ตามแล้วก็เป็นการสนับสนุน support ต่อนักพากย์ด้วยแต่ต้องไปดูอย่างถูกลิขสิทธิ์นะพากย์ไทยบางฉากที่ตัวละครเงียบๆยกตัวอย่างอย่างวันพีชเวลาต่อสู้แล้วตัวละครมันจ้องหน้ากันเขาก็จะใส่คำพูดเหมือนพูดในใจให้เป็นโจ๊กฮาๆกันไปเหมือนเราดูหนังจีนฮาๆของพันธมิตรถ้าเป็นของซับไทย original ก็แค่แบบมีเสียงอืออ่ออืออ่อก็อาจจะมีมุกไทยๆแบบเราเข้ามาเติมเพื่อคนดูไม่เบื่อนะครับผม
พากย์ไทยเนี่ยเวลาต่อสู้กันเนี่ยเสียง sound หรือเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะ drop ลงไปนิดนึงซึ่งมันแบบมันไม่ได้อารมณ์เหมือนซับไทยมากกว่านะ
ยกตัวอย่างอย่างเรื่องโจโจ้ถ้าเกิดเป็นพากย์ไทยขึ้นมา Stand โจทาโร่มันจะเป็นคำพูดไงแบบโหลาโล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 ล่ะ ถ้าเป็น Stand พากย์ไทยของโจสุเกะอย่าง Crazy Diamond นะพูดคำว่าโดราเนี่ยมันจะพูดยังไงวะผมนึกไม่ออกว่ะ ดีโอก็ยังพูดได้อยู่นะบูดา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 หรือตอนใช้ The World อะไรประมาณนี้นะครับที่ผมไม่โอเคเลยคือเอายูทูบเบอร์มาพากย์ One Piece The Movie เอ้ยชิบหายแล้ว what the fuck จะโดนดราม่าไหมเนี่ยผมบอกตรงๆนะผมไม่กล้าดู The Movie นั้นเลยแต่เห็นเขาบอกว่าเอามาเป็นตัวไม่เด่นแค่โผล่มาฉาก2ฉากนะหรือว่าณปัจจุบันนี้ก็อาจจะแก้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาฝั่งของซับไทยบ้างข้อดีของมันคือเวลาต่อสู้เป็นอะไรที่มันมากเสียงตะโกนเสียงเวลาใช้วิชาท่าไม่ตายแล้วผมชอบมากเวลากระอักเลือดแบบ
なんてパワーのスタンドだ。
ทำให้เราได้เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นไปในตัวด้วยส่วนเสียงเอฟเฟกต์หรือ sound เพลงชัดเจนมาก
เพราะมันคือ original โดยเฉพาะเสียงผู้หญิงพากย์นี้แบบโอ้โห น่ารักมากต่อให้หน้าตาไม่สวยก็ตามแบบว่าคิคุอาโนเนะเลยอะ
ข้อเสียของซับไทยคือเราต้องจ้องอยู่กับหน้าจออ่านซับไปตลอดไม่เหมือนกับพากย์ไทยต่อให้ตาเราไม่มองแต่หูเราก็ยังฟังอยู่เราก็ยังฟังเข้าใจนะการที่คุณจะอ่านซับไทยทันได้คุณต้องเบิกเนตรวงแหวนของอิทาจิใครที่อ่านซับไม่ทันก็บอกเลยว่า GG แต่จะบอกว่าเฮ้ยตอนแรกผมก็อ่านไม่ทันหรอกเราก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะอ่านทันเองโดยอัตโนมัติแล้วมันจะชินตาไปเองเลยแล้วเวลาเล่นมุกของญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยไม่เหมือนกันนะไปดูซับไทยในโรงเขาขำกันทั้งโรงแล้วฝั่งพากย์ไทยทำไงล่ะครับผมก็งงเป็นไก่ตาแตกดิเอาเป็นว่าอย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝั่งกันเลยนะที่ทำขึ้นมาอยากให้ดูเพื่อความบันเทิงแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะแต่ช่วงนี้ซับไทยจะเยอะกว่าพากย์ไทยถ้าพากย์ไทยก็จะเป็น Anime เก่าๆไปทางนั้นมากกว่า หรือคนดูทั้งสองแบบก็ได้ ถ้าคนดูมีเวลาเหลือเฟือพอนะ มันไม่เหมือนกับวงการภาพยนตร์ที่เราได้ยินเสียงจากดาราคนนั้นจริง ๆ มันก็แค่แบบเป็นภาพวาดการ์ตูนที่ทำปากขยับมุบมิบมุบมิบไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ใส่ภาคไปก็ได้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากจะมาบ่นให้ฟัง
เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันต่อในคลิปหน้า GG my friend Goodbye Good luck.